อันนี้เลย
ภาษาเรื่องมั่ง
ทะแยงมุม อืม
โอ้ เป็ดหรือเปล่า
ไม่กล้าเลือกคน
เป็ดปักกิ่ง ที่มีขนมปังอ่ะแล้วก็มีเป็ด ตัวนี้แล้วเปล่า หนึ่งสองสามอ่าจริงด้วยเห็นไหม
อืม
ซาลาเปาหรือเปล่า
มาก็ลองหมุนหมุนดูก็ได้นะ
อืม เด็กอ้วนอ่ะ
อืม
น่ากินไหม ถ้าน้องอยู่แบบนี้ได้ไหม
ได้ไหมไม่ได้
อันนี้คือหมูเหรอ
เออไม่รู้ดิหมูแดงไหม
หมู มันโถหมู
เออ
กินกับขาหมูไง
เออใช่